กดเลยปล่อยไป
พี่ราชาผมไม่ได้กดอ่าน พี่ราชาผมขอโทษผมลืมกดอ่าน
ไม่เป็นไรหรอกได้เยอะแล้วเกมเมื่อกี้
จะยิงอะไรเยอะแยะ
ส่วนไอ้ที่พี่ราชายิงที่เหลือผมก็เลยหมุนกล้อง
ทำไมมันใกล้จังวะ
โอ้โหนี่กูดูอยู่เขาขอบอลข้างหน้า พี่แปดมาปั๊บเขาเหยียบเขาจังหวะมองไม่ได้มองลอดขาเลยนะเห็นขาพี่แปดแยกปุ๊บเข้าไปเลย
ไม่เป็นไรเสื้อเหมือนกันแทงกันได้ ขึ้นเหรอขึ้นน่อง
เอาโอ๊ยมันลงไปไหน ไม่เข้ามือไปแทงตรงไม่เลย พี่แปดยกมือมาไม่เลย
คนเดียวเลยนะ8 แต้มเลยนะ ถ้ายิงเพิ่มอีกลูกค่าสนามคูณ2นะ
โอ้ยเหี้ยลูกนั้นแม่งกุมขาบอก ก้าวเข้าไปโอ้ยทีมเอาเหรอเอา
แต้มที่10โอ้ย
ไม่แล้วไม่แล้ว จ้าบอกพอแล้ว ไม่เอาแล้ว นี่ถ้าไม่ลงนะ ลงโอเค ใช่ใช่ใช่ โอ้ย หมด
ก็ส่งสิ
ไม่โอ้โห ก็ส่งไปสิ
นั่นไง
ได้ไงเรียบร้อย
รอลูกบวชนึกไงเราไม่ส่งน่ะ
โอ้นัชชาเกมเจอพี่ยิงใหญ่เลยนะเกมนี้ไม่ยิงเลย โอเค เสียดายนิดหน่อย โอเค
สองแต้มมันไม่เอาเว้ย
ก็เสาร์ก็สอนดาวเดียว
อีกลูกดิอีกลูกนึงอีกลูกนึง ออนไฟอยู่อ่ะอีกลูกนึงดิขอบอลดิ ยืนห่างๆอย่างห่วงๆเลย โอ๊ตมันหาที่ตัวเองไม่เจอ
มันวิ่งมั่ว มันยังไม่เข้าใจว่าการยืนที่ได้เปรียบการยืนเคลื่อนไหวในจังหวะที่เคลื่อนไหวคนเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่ได้ แล้วก็เคลื่อนไหวไปที่ที่เพื่อนยืนอยู่ด้วย
อะไรมือลื่นเหรอ ถ้าเมื่อกี้มันยิงอาจจะลงอะนะ
เห็นแป้นลงแน่นอน เห็นแป้นไม่ลง
กินดราก้อนจริงๆเหรอ
<laughs> ไม่กินก็ได้แคน
ชีวิตโหดร้ายมากเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้องไม่พอนะต้องเดินด้วยเงินมหาศาลนะ
นู่นตัวรีเริ่มนั่งถ่ายรูปอยู่นู่น
ไหน พี่ตัวเหรอ
คนนี้เริ่มทักหาเฮียอัด
เอาเหรอ
บอกวันนี้ผมว่างครับผมจะมาถ่ายเสร็จแล้วตอบพี่ยากไหมเฮีย
อ๋อ
อันนี้ก็บิ้วเลยโพสเสร็จแท็กพี่เอแท็ก
กูโดนอีกแล้ว
ไอ้ปิ๊กก็ทักมาอีกเฮียกินไหนต่อเปล่า
ไอสัตว์เอ้ย
เสร็จปุ๊บพอเลิกกระจายข่าวน้องบอลมาอีกบวกหนึ่ง เลยไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ยสงสัยไม่รอด
เป็นไงบ้าง ดีขึ้นยัง
กระโดดเยอะอะกระโดดสูงกระโดดเยอะตะคริวกิน
มันใช้พลังงานเยอะเกร็งกล้ามเนื้อ
เออกระโดดเยอะ
ตอนวัยรุ่นผมก็เป็น เวลาแบบโดดอย่างเดียวอ่ะแม่งขึ้นอืดอืดแม่งร่วงเลย
กระโดดเยอะก็เป็น ถ้าโดดเราโดดย้ำๆอ่ะโดดย้ำๆโดดย้ำ
แล้วปวดชิบหายลามไปถึงตอนนอนอ่ะแบบอ้า
ๆไอ้เป็นตอนนอนนี่โอ้โห มันไม่มีใครคลายเส้น
ถ่ายเองไงต้องแบบแล้วแบบนั่งบีบแล้วทำอะไรก็ไม่ได้ร้องดังก็ไม่ได้
เออ เออ
แล้วกัดฟันอยู่ในใจ
แล้วบางทีตะคริวใช่ไหม
เออตะคริวตอน
เออ
แล้ว
นอน
ขึ้นไม่หายจนต้องทนปวดแล้วก็หลับไปตื่นมาหายแล้ว
ตื่นมาก็ไม่หายนะตื่นมามันจะนวม
ตื่นมาจะตึบๆอยู่ตึบ
มันจะหน่วงๆอยู่ว่าแบบเหมือนกูไปวิ่งอะไรมาไม่รู้แม่งเหนื่อยใช่ไหม
เออ โอ้ยสกายฮุก เฮ้ย
กี่โมงนัชชาเลย3 แต้ม3 ลูก
โอ้โห
เอ้ยอันนี้ก็ 0.6
แสกหน้า
กว้างกว่าเยอะเลย
0.5
ใช้ 0.6 อ่ะ
ได้นะ
แต่มันมองไม่เห็น
แต่มันจะ
ตัวคนมันจะเล็กไงแต่ว่ามันระยะถ่ายรูปกล้องมัน
มันกว้างไป
ปั้นดิปั้นดิ มั่นใจดิ
ตัวมันหนักตัวมันหนัก
มันเทไปแล้วมันต้องล้มเลย
เออตัวมันหนัก
ฮัทเช็คตะข่ายดิฮัท
ตะข่ายขาดเปล่า <laughs> สุบรองเท้าดีไหมตัว
ไม่ได้ยินละ
มีอารมณ์มีอารมณ์
เออเออ
มีอารมณ์อยู่
นาทีครึ่ง
นาทีเดียวแล้วห้าเลย
เฮ้ยตาม3 แต้มเองเหรอ
เออ โดน fast break เสียหลายลูกเลย เอามาพอดีมาถูกเวลา สอง play สอง play ไม่เผาไม่เผาสอง play
ไปดิ เร็วดิ
คล็อก5 4 3 2 1
โอ้ยแม่งโดดเตะข้อเลย
เล่นเล่นเล่น7 6 5 4 3
โอ้ย